สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีทำบ้านให้แมวนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ดูกันนะคะ นี่คือบ้านของแมวนะคะ นี่ค่ะ แมวรวยๆเข้าไปนอนในบ้านนะคะ บ้านแมวก็จะเป็นแค่กล่องแบบนี้เองนะคะ นี่ค่ะ เรานำกล่องไว้ก็ได้ค่ะ มาวางไว้ แล้วแมวก็จะมุดเข้าไปนอนเองนะคะ เจ้ารวย เห็นไหมคะ มันชอบนอน มันหลับแล้วค่ะ และนี่ก็คือแมวทองนะคะ แมวทองก็ชอบนอนในบ้านที่เป็นกล่องเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ มันชอบเข้าไปนอนเองเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องจับนะคะ ดูสิคะ มันนอนแบบสบายใจเลย เจ้าทอง เจ้าทองครับ กล่องแบบนี้นะคะ หาง่ายมากเลยค่ะ กล่องอะไรก็ได้ เจ้าทอง เจ้าทองนะคะ จะชอบให้ลูบไล้ศีรษะของมันค่ะ แมวนี่มันชอบนะคะ ถ้าเราลูบไล้ตัวมันนะคะ แบบนี้ค่ะ แมวทองตัวนี้นะคะ ที่ถ่ายทำไปคลิปที่แล้ว ที่ว่าป่วยเป็นแผลทั้งตัวเลยนะคะ ตอนนี้หายแล้วค่ะ นี่นะคะ เจ้ารวย เมื่อกี้นี้นอนอยู่ในกล่อง ตอนนี้ออกมาข้างนอกค่ะ เจ้ารวยมันจะรักน้องนะคะ นี่ค่ะ มันเลียให้ใหญ่เลย เจ้ารวยกับเจ้าทองนี่ไม่ใช่พี่น้องกันนะคะ มาจากคนละที่เลยค่ะ เจ้ารวยนั้นเป็นแมวที่เราเก็บมาเลี้ยงนะคะ จากข้างถนนที่เราไปวิ่ง ส่วนเจ้าทองก็เก็บมาจากข้างถนน เพราะมีคนเอาไปปล่อยนะคะ อ่า เจ้ารวยมุดเข้าไปในกล่องแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แมวมันชอบ ตอนนี้นะคะ เจ้าทองก็นอนอยู่เพียงตัวเดียวเองค่ะ เจ้าทอง เป็นไงบ้างคะ เจ้าทองนะคะ กำลังมองว่ามันคืออะไรนะ อ่า ออกมาจากกล่องละ มันไปแล้วค่ะ คลิปทำบ้านแมวด้วยกล่องนะคะ ก็ขอจบลงตรงที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแมวรวยๆดับสบายในกล่องเลยนะคะ